2554 ถึงพ.ศ. 2555 ซึ่งได้จัดตั้งศูนย์ทดสอบการใช้วัสดุเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพประหยัดและมีความมั่นคงแข็งแรงสำนักงานโยธาธิการและผัง
ตื่นตระหนกของผู้คนในบ้านเมืองนี้เกี่ยวกับเรื่องแผ่นดินไหว เพราะฉะนั้นงานในทำนองนี้ที่ทางโย
ค่ะและในวันนี้
แตกมันกระจุยทั้งวงการเลยครับ
ค่ะ วัสดุนะคะร่วมกับสำนักงานโยธาธิการและผังเมืองจังหวัดราชบุรีในวันนี้
รับน้ำหนักได้เท่าไหร่นะครับ
ไม่เราจะบังคับไว้ยังไง
ครับก็คือต้องทำหนังสือไปถึงท้องถิ่นให้ขอความร่วมมือแก่หน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนและองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น
บัดนี้ได้เวลาสมควรแล้วผมขอเปิดหน่วยทดสอบวัสดุของสำนักงานโยธาธิการและผังเมืองจังหวัด
ภัยพิบัติจากอาคารเราสามารถป้องกันได้หรือบรรทุกวัสดุได้มาตรฐานแล้ว สิ่งก่อสร้างก็จะมีความมั่นคงแข็งแรงปลอด